สวัสดีค่ะ สวนนิดาค่ะ ให้เพื่อนๆมาดูความเปลี่ยนแปลงซึ่ง บ้านของเราตั้งอยู่ในที่เรา แต่ด้านหน้าเป็นที่ของคนอื่น เขามาไล่ที่ พูดสั้นๆ แล้วไปดูเลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็อยู่ที่กำแพงค่ะ นี่ ต้นมะเขือเทศออกลูกแล้วค่ะ ก็ย้ายมาไว้ตรงนี้ นี่มะละกอค่ะ อันนี้ชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ อันนี้ก็คือมะละกอค่ะ มะละกอ นี่ก็มะละกอค่ะ มะละกอ มะละกอ ตรงนี้ก็ ต้นสละค่ะ นี่ก็มะละกอที่ยังเพาะ ต้นอ่อนอยู่ค่ะ นี่เตยหอมค่ะ มะขามค่ะ อันนี้กระเจี๊ยบค่ะ ออกลูกแล้วค่ะ มะละกอค่ะ มะละกอ อันนี้ก็ มะกรูดค่ะ ส่วนทางนี้ก็ ที่นี่ก็โป๊ยเซียนค่ะ อันนี้ก็ มะม่วงค่ะ รวยไม่เลิกค่ะ นี่ต้นจังค่ะ ต้นจัง ต้นปาล์มญี่ปุ่นนะคะ ขิงค่ะ ตะไคร้ นี่ก็มะละกอค่ะ นี่ก็มะละกอต้นเล็กต้นน้อย แล้วก็เป็นกะละมังสวนครัวด้วยค่ะ เพราะว่ามันจะมี watercress ก็จะมีผักบุ้ง ที่เราเพาะไว้จิ้มน้ำพริกแล้วค่ะ นี่ก็มีมัน มีสละที่เราเพาะไว้ก็100 กว่าต้นนะคะ นี่ก็งาช้างค่ะ นี่ก็ อะโลล่าค่ะ นี่ก็ทั้งนั้นเลยค่ะ มันเป็น สละทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวจะ เอาไป ลงที่ไร่เราที่พิจิตรอะค่ะ ไอ้ตรงนั้นก็ เป็นต้นผงชูรสอะค่ะ แล้วก็ มะม่วงค่ะ มะม่วง แล้วมาตรงนี้ ตรงนี้ก็คือมะละกอ เรากะจะตอน เดี๋ยวก็คงจะต้องทำนะคะ เขาให้เวลา ตอนแรกเขาไม่ให้เวลาเลย เขาไล่เราให้ปิดอย่างเดียวเลย ให้ <coughs> ไม่ใช่ให้ปิด ให้ขนของอย่างเดียว ทีนี้บ้านอีกหลังหนึ่งเขาไม่พร้อม เขาก็เลยต่อให้อีก 1 เดือน แล้วเขาจะมากั้นรั้ว แต่ตัวเรานั้นนะเดี๋ยวเราจะทำรั้วหน้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวพอทำรั้วก็ถ่ายให้ดูอีกที นี่ก็ต้นทับทิมสงสัยจะต้อง อยู่ไม่ได้แล้วมั้งคะ เพราะว่าที่หน้าบ้านเรามันแคบ เมื่อกี้ที่เราบอกว่ารวยไม่เลิกใช่ไหม ต้นนี้ก็เงินไหลมาค่ะ นี่ก็มะละกออีกค่ะ มะละกอ นี่สาวน้อยปะแป้งค่ะ สาวน้อยปะแป้งเรากำลังสวยเลยค่ะ นี่ก็ โป๊ยเซียนใส่กระถางเล็ก นี่ก็มังคุด มะละกอ อันนี้ก็ชวนชมค่ะ เนี่ย พอเราย้ายปั๊บเนี่ย จัดการเลยหมาค่ะ ดู ลากเอามาเมื่อเช้านี่สดๆเลยค่ะ 3 กระถางค่ะ สละ นี่ก็มะละกอกับโป๊ยเซียน ออกมา มองดูแล้วดู ไม่เหลือเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพอด้านหน้าเราทำ เรือนกล้วยไม้หรือว่า เรือนต้นไม้ เราก็จะเอาเข้ามาอยู่ในตะข่ายในกรงของเรา เพราะว่าเราจะเอามะนาวออก อันนี้ก็ต้นสุดเลิฟเลยค่ะ กวักมรกต เอาละค่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่นี้ เดี๋ยวมันมีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่เมื่อวานนี้ รู้สึกไม่ดีเลยค่ะ เจ้าของที่พูดไม่ดีเลยค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูแล้วให้กำลังใจสวนนิดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ